สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับมวยโคกเอ้ยโมกซีเฮดนะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะฮะ
โง่
ก็วันนี้เราก็อยู่กันใน
ดูเสียงไหม
Minecraft Mod Jurassic World นะฮะ part ที่2แล้วนะครับผม โอเคฮะเล่นเลยดีกว่า
เสียงเหมือนอะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้วเฮ้ยลงถ้ำนี้ไหม
นี่เราก็ อยู่กับ
ถ้ำนี้ก็ได้
จิจิคนแรกไม่ใช่ถ้ำไอ้บ้านที่มึงมาระเบิดเมื่อกี้
ถ้ำมันมีถ้ำอยู่ข้างในเต็มเลย
เปอร์ระเบิดอ๋อมีถ้ำเหรอ
มึงมาดูดิ มันมีสองฝั่งอะเอาฝั่งไหนเอาฝั่งนี้เดี๋ยว
ขอโทษครับ ฝั่งไหนก็ได้ครับ
ถ้ามี creeper ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งที่โอ้ my god
Oh my fucking god นี่ไงถ้ำเมื่อกี้ไงที่เราเดินเห็นไง
เลวีนไงเอ้ยหลบอย่าบังดิ
ไม่บังไม่บังผมคนไทยไทยแท้แน่นอน เฮ้ยขุดหินก่อนเอ้ยขุดหินขุดถ่านก่อนต้องขุดถ่านต้องใช้
แล้วมึงไปไหนเนี่ย
เดินมาตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ชั้นเดียวกันนั่นแหละ
เฮ้ยฟอสซิล ขุดไม่ได้ใช้ที่ขุดเหล็ก
เฮ้ย อ๋องั้นเดี๋ยวต้องขุดเหล็กกลับไปแล้วก็ไปครับมานะครับอยากเห็นว่า
มาดูดิ
ไหนวะ
เราต่อทางมาแล้วเนี่ยมาข้างล่างเลย
นั่นไงนั่นไงฟอสซิลนั่นก็มีใช่ไหมนะไอ้ฟอสซิลจะเป็นรูปกระดูกใช่ไหม
มีหลายแบบ
เฮ้ยชิบหายแล้วต่อไปไปไม่ได้วะครับ
ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะไดโนเสาร์เนี่ย
เดี๋ยวขุด ถ่านก็เพิ่งเล่นเพิ่งรู้กันนะฮะ
แต่จริงๆเคยเล่นเกมไดโนเสาร์ไงแต่ว่ามันเป็นเกมการ์ดอ่ะใครเคยเล่นน่าจะเล่นทุกคนแหละ
รู้แบบ เฮ้ยฟอสซิลฟอสซิลอยู่บนหัวเลย ไอ้ฟอสซิลนี่คือจะสุ่มตัวออกมาใช่ไหมว่าขุดมาจะเป็นตัวอะไรใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่แล้วจะมีอีกอันนึงมันจะออกบอกตัวเลยว่านี่คือตัวอะไรใช่ป่าวะน่าจะใช่
อ๋อ อ๋อมีหลายแบบโอ้ยตรงนั้นมีน้ำด้วยเฮ้ยมีเหล็กด้วยลงไปไอ้แม่งเลยถึงแล้ว
ไม่โคตร hardcore เลยสัตว์
<laughs> อันขอมา
นี่เราลงมาขุดเหล็กกระถานนะฮะ
เรามาหาแร่ทรัพยากรเหล็กนะฮะเฮ้ยเนี่ยฟอสซิลเต็มเลยว่ะพ่อ
เดี๋ยวมาทำแคมป์ข้างล่างกันดีกว่า ดูลืมเอาหินมา
เต็ม เต็มเลยว่ะครับ
โอ้ฟอสซิลโคตรเยอะ
ดูดิเนี่ยฟอสซิลแม่งเยอะเอาไอ้ <laughs> แม่งวิ่งตัดหน้าอย่างเฮียครับ
ขอลายเซ็นแป๊บขอลายเซ็นนะครับ
ครับ
โหอันนี้อีก
เฮ้ยเจออีกแล้วไม่ใช่นี่หว่า
โคตรเยอะ โคตรจะเยอะ
เฮ้ยช่วยขุดถ่านหน่อยดิ เอาถ่านหน่อยเป็นคนเอาถ่านหน่อยเพื่อน
เอาไหมเอาไหมเอาเป้า
อะไรเอาอะไรเอาอะไรวะ
เอาเป้า มาหาดิเอาเป้าโอ้ยตัวใหญ่มาก
ไหน มีอะไรวะ
เขียวอ่ะ
เขียวพ่องตัวโอ้
นี่เดี๋ยวกูจัดเอง
ชิบหายอาหารหมดวิ่งไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขียว
เฮ้ยยา
เขียวตัวใหญ่มาก
ระเบิด
ตุ้ม
ตุ้ม
นะฮะ
เสียงเกมลืมเปิดอ่ะ
พูดตรงๆนะที่เล่นมาที่แม่งไม่เคยจบสักโปรเจกต์อ่ะ
เฮ้ยทำไมเสียงมันไม่มีวะอ๋อขอโทษทีตอนนั้นขี่เครื่องบินแล้วลืมเปิดเสียงให้
<laughs> เฮียมาก
โทษครับโทษครับ ว่าทำไมเกมไม่มีเสียง
อ๋อไอตอนที่ทดลองมอสขี่ไอขี่เปิดเสียงใช่ไหม
ใช่ลืมปิดโทษทีครับ part หนึ่งเลยนะไม่ได้เปิดเสียงตั้ง part หนึ่งใบไปก่อน
เล่นมา part หนึ่งไม่ได้เปิดเสียงเฮียมาก
ใบไปก่อนนะตอนนี้ไม่ใบแล้ว
เฮ้ยเจอทองขุดทองกันไหม
ขุดได้เหรอ
เราต้องใช้ที่ขุดเหล็กต้องใช้ที่ขุดเหล็กโทษลืม <laughs> ผมว่าผมควรจะขุดเหล็กดีกว่าเพราะว่าถ่านมัน
ว้าตกใจเวอร์โท ษ เวอร์เกินไป
ที่นี่แม่งเยอะมาก
Monster Hunter
Monster Hunter นะครับ
นักข่าวทำ creeper ระเบิดไป2ตัวเลยไม่ขึ้น
เฮ้ยรู้สึกได้ยินไอ้เกลต้าบนหัวเว้ย ใช่ปะ
ไม่รู้ปะ
มึงโดดลงมาไม่เห็นเหล็กจริงๆเหรอเนี่ย วิ่งมาไม่เห็นเหล็กอะเนี่ยอุ้ยมีอีกว่ะเฮ้ยโหเป็นกอกเป็นกำ
หมูถ่านยังเยอะ ต่อไปเราจะเข้า สู่ช่วงยุคเหล็กนะฮะ
นะครับก็ค่อยๆเจริญเติบโตนะครับ
แต่ยุค diamond อาจจะนานหน่อย
อาจจะมีอ่ะแต่ว่าคงนานหน่อยอะไรเงี้ยครับพี่น้องครับ
สองชาติเศษ
เฮ้ยแต่พูดตรงๆคือเสียวลาวามากเลยวิ่งผ่านลาวาหลายรอบแล้วอ่ะ
creeper อีกแล้วเหรอ เอาเหรอ ระเบิดไปเลยในน้ำอ่ะระเบิดไปดิ ไม่ต้องระเบิดเดี๋ยว
เฮ้ยเหล็กนี่ว่ะขุดเหล็กหน่อย
ภาระกู ดูสี่แล้ว
เดี๋ยวนะมันมีเวลขึ้นด้วยเหรออ๋อ
โอเคได้เหล็กมา18เลเวลใหม่ครับ
<laughs> โง่ไม่ได้เล่นนานนะฮะ อาจจะแบบปั๊มๆเป๋อๆไปบ้างก็นั่นแหละฮะขออภัยครับ
ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อขอ
ช่วงนี้ก็เพิ่งจะหาเวลาว่างมาเป็นได้นะฮะ <laughs> เยี่ยมมากเสียง อยากจะอุดลาวาจริงๆเลยอยากจะขึ้นไปอุด
เราว่า แถวนี้อาหารไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นเราต้องทำฟาร์มเห็ดนะฮะ กูเป็นอะไรกับเห็ดเนี่ยวันนี้
เห็ดหูหนูผจญภัย
ฟอสซิลโคตรเยอะเลยขึ้นก่อนไหมขึ้นทำก่อนไปเผาเห็ดเผาเหล็ก ไม่เผาเห็ดเผาเหล็ก
เผาเห็ดกันเลยทีเดียวนะฮะ
เผาเด็ก โคตรใจร้ายเลย
เนาะ เดี๋ยวนี้พี่มวยโค้กเขามีเด็กนะฮะเด็กเยอะไงช่วงนี้
โอ้ ทำไมโคมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
ได้ไหม โอเค
แต่ขุดไปแค่26 เองแต่รู้สึกว่ามันเยอะมากเลย
เรียบร้อย ขุดไป37ไงแม่งขุดทันมา
โอ้หัก ที่ขุดแตก ครับ
ขึ้นมาอุดลาวาไว้เฮ้ยโอ้โหเหล็กตรงนั้นเดี๋ยวขึ้นไปเอาแน่นอนแน่นอนโดนแน่นอน
เราได้เนื้อซอมบี้มาแล้วเนื้อซอมบี้กินกับอะไรครับใน hardcore กินกับนมอะ
กินกับนมฮะ
<laughs> โคตรฉลาดอะ
แต่ต้องมีวัวก่อนเปล่านะครับ เฮ้ยฟอสซิลนี่ว่า
ขึ้นดีกว่า
ฟอสซิลสยิวกิ้วอุ้ย <laughs>
เอ้ยขุดข้างบนนี่ด้วยไม่หัวกระแทก
ตกใจหนักมาก ได้ครับได้วันนี้บังอาจมาสั่งเนี่ย
เอา เอา
หงเฟยหงเจ้าเป็นใคร เอ้า <laughs> กูไปถามเขาเขาเป็นใครแล้วกูไปเรียกชื่อเขาคืออะไร
แล้วทางขึ้นทางไหนวะเนี่ยเอ้ามึนเอ้าไหนวะทางขึ้น
โอเค
เอ้า
ทางขึ้นในนี่ทำได้เฮียมาก
แล้วกูลงมาได้ไงเนี่ย
โดดลงมาหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่เว้ยจำได้ว่าเราไม่ได้โดด
แบบ ผมไง hardcore มาก โคตร hard ควย hardcore โอเคเฮ้ย
ต้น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 
นี่แหละจะโดนด่าข้างบ้านด่าเพราะเงี้ยนะฮะ ไม่ต้องข้างบ้านหรอกไม่ต้องถึงข้างบ้านหรอกแค่ในบ้านก็อะไรตายอยาก
มาขุดดิ ไม่ต้องละขี้เกียจขุดเองแม่งเลยสองชาติเสร็จ
ครับ
มาทำทางต่อให้ด้วย
ดูมัน ขี้เกียจขนาดนั้นเลยหรือว่ามันจะรีบไปทำอะไร
ไม่คือที่ขุดพัง <laughs> ที่ขุดพัง
อ๋อโอเค ซาบซึ้งในน้ำใจ เราขึ้นทางไหนวะ อ้าว what
ทำทางให้แล้วอ่ะ
มาเดินมาทางนี้แล้วไปทางไหนต่อวะ
มีทางอยู่
อ๋อ อ๋อทะลุไปทางนี้เหรอหรือว่าไง
ดูดิ
หรือว่าทางนี้เหรอ
มีทางอยู่อ่ะ
โอ้
เห็นทางว่าข้างบนอ่ะนั่นแหละนั่นแหละตามมาเลย
ไหนวะ อ๋อเดี๋ยวนะ ขึ้นไปทางนี้เหรอแล้วก็เลี้ยวขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วดูมันทำดิครับคุณผู้ชมครับ
เออดูทำดิ
มึงอะครับ
ก็ใช่ไง
ทำ
<laughs> ก็ใช่ไง
คุณมึงอะครับ ทำได้เฮียมาก
1 2 3 4
5 6 7 8วันนี้ 27ใช่ป่ะ
9 10
Saturday นะครับ
ใช่
อยากป่วยมากแต่ไม่ได้ป่วยนะครับ
ไม่ได้ป่วย
ไม่ได้ป่วย <laughs> What the fuck is this โอ้ยกระตุกกระตุก ติดหัวจังเลยเดี๋ยวฮะ ตีหิตจังเลย
ฮาร์ดแวร์แล้วเว้ย
เออแม่ง ทางขึ้นมึงนี่สับปะดนมาก
<laughs>
เสียวตกจริงๆ
แต่ที่ขุดไม่พังก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
แม่งวอนตกแน่ๆเลยขุดแบบเนี้ย
ไหนๆนะฮะแล้วก็ว่างเอามาแต่งบ้านเดี๋ยวเห็นมันเป็นหญ้าก็ทำให้เป็นหญ้าทั้งบ้านเลยแล้วกันมา
เออ แต่ผมไม่ว่างไง
แถมโคให้อันหนึ่งขุดไปเลย โอ้ย หวัดแดก รักษาสุขภาพกันด้วย นะครับ
เดี๋ยว เฮ้ยเราขึ้นทางไหนต่อวะเฮ้ยขึ้นมาสุดแล้ว กำ
ต่อบล็อกเลยแล้วเราอุดเอาไว้อะต่อบล็อกไปเลย
กูว่าแล้วทำไมบล็อกมันเหมือนมีคนลายอุดขึ้นไป เฮียมาก เออหักเลย
อะไรหักที่ขุด
ที่ขุดหินที่ขุดหินที่ขุด
ว่าแล้ว
อ๋อมาขึ้นทางนี้เหรอ ที่ไหนวะ อ๋อริมแม่น้ำอย่างนี้นี่เองอ๋อบ้านอยู่ตรงนู้น
เราแบ่งฟากแบ่งฝั่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น กูไม่ทำให้ เพราะมันเยอะไป
อะไรวะ
เดี๋ยวค่อยทำมันหลับเร็ว
แต่ใช่จนกว่าที่ขุดมันจะพังนะครับ
เราไม่หลับวะ
อินดี้ทำไมเหรอ
กูจะ save เตียง
เฮ้ยเดี๋ยว โม่งอย่าลืมค้าประตู Security ด้วยนะ
เดี๋ยวเรื่องนั้นไว้ที่หลังเพราะมันมี mod security เข้ามานะฮะเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวให้ดู
อันนี้เป็นกล่อง security
ได้ข่าวว่าลืมบอกไปว่ามวยโค้กก็อัดด้วยเล่นมา part นึงแล้วลืมบอก
กูว่า
ว่าแต่ว่า
ก็ถ่ายอยู่แล้ววะแล้วก็ต้องใช้ keypad นะฮะเป็นเอ้ยไม่ใช่ ไหนวะ หาแบบ นี่คีย์การ์ดนะฮะคีย์การ์ดกับ keypad ก็คล้ายๆกันแต่ keypad เนี่ยใส่รหัสแล้วเข้าได้เลยนะฮะส่วนคีย์การ์ดต้องมีการ์ดอยู่ในมือเพราะฉะนั้นเราจะทำ keypad ดีกว่านะฮะ เพราะเราขี้เกียจแบกไปแบกมานะฮะ ก็ใช้ไอเนี่ยแล้วก็ไอเนี่ยค่าแบบเนี้ยก็มีอยู่แล้วนะมาครับ โอเคนะ
พอจะเหลือดินไหมเพื่อน
เหลือเต็มกล่องเลย40-60 กว่ากองเฮ้ยไม่ถึงเว้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปทำฐานทัพใต้ดินนะ
เมื่อไหร่ก็ พอดีเพื่อน
ใต้นั้นอีกทีหนึ่งจะได้ขุด
ไปนอนดีกว่า โอ้ยง่วง
โอเค ทำฟาร์มเห็ดไว้ก่อนดีกว่าจะได้มีอาหารกิน
เฮ้ยเผาลืมเผาเหล็กไอ้ฝั่งนี้เป็นเผาอาหารไปแล้วกันนั่นฝั่งเผาเหล็กแล้วกันโอเค อันนี้อาหารนะครับ อันนี้เผาแร่ว่า อี
วันนี้แสงไม่ค่อยมีแล้วโอเคจะได้ทำฟาร์มเห็ดได้ สตีฟ <laughs>
ดูมันทำดูมันทำ
เอา ไม่ต้องปักไฟนะปักแล้วหลุด
โอ้ยเจ็บหู หลุดแล้วมันจะหายปะ
ถึงเห็ดหายดิ
โอเค
ปักใหม่ด้วย
เราแบบเราไม่ได้มันเราจะไม่ฟังอย่างเดียวเราจะต้องลองทำนะฮะไม่ใช่ว่าแค่ฟังจากคนอื่นนะครับ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
เราต้อง ต้องทำแบบมีประสบการณ์ด้วย นะครับ
นี่แหละ
ซึ่งคือมึงแบ่งฝั่งได้แบบ
สา ระขึ้นมาทันที ขี้เกียจมาก
เฮียมาก อ๋อนี่คือฝั่งนี้คือฟาร์มเห็ดอย่างเดียวใช่ไหม
บักเสร็จ ใช่ เดี๋ยวฝั่งนั้นทำฟาร์มข้าว <laughs> คนอินดี้อ่ะ
ดีมาก
ไปกันเถอะ โคไปด้วย
ไปไหนครับ
ไปถ้ำแล้วเดี๋ยวไปทำ ห้อง
เฮ้ยเดี๋ยวคราฟที่ขุดเหล็กก่อนแป๊บนึง จะไปขุดฟอสซิลไว้ตาแล้ว
เราจะได้เห็นวิวัฒนาการไดโนเสาร์ซึ่งยังไม่ถึงยุคเหล็กก็จะได้ไดโนเสาร์แล้วอ่ะ
ถึงเราขุดมามันก็ยังใช้ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องใช้เครื่องแปลงไดโนเสาร์ก่อนใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ต้องใช้เหล็กใช้เครื่องแปลง
เหล็กกี่อันหนอไอ้ที่เครื่องแปลงกันอะ
และอีกอย่างต้องมีฟาร์มข้าวฟาร์มสัตว์ด้วย
เพื่อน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 มีอาหารไหม
ไม่มี ก็เลยทำฟาร์มเห็ดไงเนี่ยเดินวิ่งไม่ได้ละ
เออเออเดินเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวเครื่องไอ้เครื่องที่มันแปลงไดโนเสาร์จะเป็นเครื่องชื่ออะไรนะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูกัน
ไม่ทางไหนทางนู้นอ่ะ
อ่า
มา ก่อนนะ มีเนี่ย DNA พิมพ์อะไร DNA แล้วก็ E แล้ววรรค E อ่ะ อะไร extractor
อ๋อ extractor เลยเนี่ยเหรอ
แล้วก็ใช้อีกเครื่องนึงก็คือ
extractor ไอ DNA combinator เนี่ยเหรอ combinator
อะไรวะ แล้วก็ Dino Pad อีกอันนึง Dino Pad เอาไว้ใช้ดูไดโนเสาร์ต่างๆมันนะ
ไหนวะ อยู่ตรงไหนในโดแพดเออช่างมันเถอะฮะไปเถอะ
ทิ้งเลย เดี๋ยวค่อยทำให้ดูแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเราทำให้ดูทีเดียวเลยอ๋อวิธีครับก็ใช้เหล็ก
นี่ทางลง กูเบอร์อะไรไปทำข้างบนวะ
แล้วก็กระจก ทรายอ๋อเรามีทรายอยู่แล้ว
ทำ เราเบอร์ไปทำอะไรข้างบนเฮ้ยขุดเหล็กนะฮะผมจะเป็นพิธีการเปิด อะไรนะขุดฟอสซิลได้มาอ้าว what
เบอร์ว่าลักแถบ
บั๊กเหรอเนี่ย อ๋อไม่ได้บั๊กมั้ง
เฮ้ยไปขุดฟอสซิลเล่นดีกว่าอี
ได้แล้วนะฮะจังหวะนี้ได้ฟอสซิลมาอ๋อมันสุ่มนี่หว่าว่าจะไม่ได้มั่งได้มั่ง
อ้าว อ้าวทำไมขุดกลายเป็นหินนะ
นั่นแหละมันสุ่มเว้ยมันสุ่ม
เฮีย
ว่าเราจะได้หรือไม่ได้เนี่ยได้กระดูกมาเต็มเลยขุด
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วอันหนึ่งได้แล้วอันหนึ่ง
เราได้มา5 อันอะฟอสซิล
ขอให้ได้เฮ้ยได้สองอันละสามอันละ สี่อ้าวไม่ได้
ได้5 อันฟอสซิล
โอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้เฮียมาก
เดี๋ยวเราไปทำแคมป์ข้างล่างก่อนนะฮะ ทำตรงนี้เลยแล้วกัน
เธอสวยเซ็กซี่ร้อนแรงหนังไฟอะ ไหนไหนขอโอ้ยเฮีย อยู่กันเป็นกลุ่มได้แค่สามอัน
<laughs> นี่แหละดีเราจะได้หายาก
หายากๆกันนะ ได้สามอันอ่ะฟอสซิลอ่ะ ขอดูไข่หน่อยเพื่อน
โคลอซิลเพื่อน
เอาเหรอ ได้เนื้อซอมบี้มาสองอันว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไอ้บ่อน้ำให้มันในนี่หน่อย รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงพี่เกลอ่ะ เออเออเออเรียบร้อย
ไม่กดผิด
จะได้ไม่ต้องเดินหรอกเอ้ยเอ้ยโอ้โหเสียงแบบเปิดประตูโคนันน่ะ แอด
อ๋อไอฉากนั้นน่ะเหรอ
ฉากที่เวลาแบบโฆษณาขึ้นเนี้ยจะเข้าโฆษณาแอด
โอเค อาหารไม่มีเหรอพูดจริงๆ เอ๊ะ
นี่ก็ไม่มีครับพอกันเลย
เฮ้ยทำไมมีลาวาหยดวะอ๋อ
อ๋อข้างบนผมอุดลาวาไว้ฮะ
แถวนี้ไม่ค่อยมีถ้ำแล้วเนาะเดี๋ยวขุดลงมาข้างล่าง
เออผมขุดแรกก่อนแล้วกันเอ้ยเมื่อกี้เจอเหล็ก
ไม่ขุดอีกว่าฟอสซิลเนี่ยเหลือยังไงนี่ไง
ไหน เออขุดไปเลย
เอ๊ะไม่ใช่หรอ มันคืออะไรอ่ะ cobblestone นะสักอย่าง cobblestone อะไรไม่รู้เก็บเอาไว้เพราะมันไม่ใช่ cobblestone ธรรมดา
เนาะ
อาจจะเป็นของ rare ก็เป็นได้
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
มันมีที่มา ต้องใช้ใจมอง
ที่ เล่นอะไรวะสัส
เฮ้ย เล่น Minecraft ครับ
เล่น Minecraft นั่นไง
อี เจอฟอสซิลอีกแล้วฟอสซิลสยิวกิ้ว
เคนจิไปหาเนื้อมาดิเดี๋ยวเราอยู่เนี่ยแหละ
ไม่นายไปหาเนื้อมาเดี๋ยวเราอยู่เนี่ยแหละขุดถ้ำ
ทำ หิวตายเลยแล้วกัน <laughs> ไม่อยากไป
ทำไมวะ
เราไม่มีแมปไง
ไอ้พวกกระดูกอ๋อ
ช่างมันเถอะขุดไปเถอะ เพราะ part นี้คือการขุดนะฮะ
ขุดอย่างเดียว เฮ้ยเอาโคไว้ด้วยเผื่อไปเผาของกิน
โอ้ฟอสซิล
part นี้เอาแค่20นาทีก็พอแล้วใช่ไหมพอแล้วล่ะนะครับจะได้
เกินมันหน่อยๆก็ได้
อัพไวๆเอาแบตเตอรี่ต่ำครับ กำเวรละ
โน้ตบุ๊กเหรอ
เปล่าไอโทรศัพท์ ก็เปิดเครื่องจับเวลาอยู่ไงแม่ง
อ๋อ
มันร้องขึ้นมาแบตเตอรี่ หิวนม
นมใครอ่ะ
นมแม่
อ๋อ คิดถึงแม่ว่างั้น
เออ ไม่ได้กลับบ้านเลยอะไรเงี้ยคิดถึงไหม ทุย เฮ้ยฟอสซิลเอ้าแหลกเหรออ๋อตกใจหมด นี่คือ cobblestone อะไรวะอ๋อกระดวก
กระดวก
ลงแม่ง hardcore hardcore ลงแบบนี้บ่อยๆผมว่าตายแน่นอนนะฮะดูเลือดดิครับ
เหลือ4 ขีดเอ๊ะเราปรับเกมยัง game rule ยังว่าถ้ายังไม่ปรับนี่ รู้เรื่องตายของตก
คือเฮี้ยมาก อ่ะเดี๋ยวผมปรับให้ก็ได้
ลองปรับซ้ำมาดิ เดี๋ยวของตก
อ๋อเดี๋ยวเขาไปปรับในตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วกันเพราะว่าไม่มี OP ต้องทับด้วยเปล่าวะ
ทับไม่ต้องนะรู้สึกว่าเอ้ยหรือต้องวะน่าจะไม่ต้อง113 13
ขี้เกียจพิมพ์หมดอะให้ OP ตัวเองแล้วก็มาพิมพ์ในนี้ดีกว่า
ง่ายดี
ขี้เกียจนะครับ
มัน กดแท็บได้เลย
gamerule keep inventory ปรับเป็น true ใช่ปะ
ไม่ฟอลดิ
ฮะ
ปิดไปดิฟอล
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
นี่ก็ถูกแล้ว
false โอเคแล้วก็ DOP ตัวเองออกนะครับ กู BOP ตัวเองออกได้เทพมาก
วันนี้เห็ดน่าจะงอกงามแล้วล่ะ
เห็ดหูหนูผจญภัย เอาชามมาใส่เห็ดอย่าง
โอ้
เห็ดอย่าง
ที่ขุดแตก เมื่อวาน14แล้ว สัก11ดีกว่า ได้เจอแร่
โอ้ยหูฟอสซิลสยิวกิ้วเต็มเลย
แต่ขุดไม้นี่ลืมแปะไฟ
ผมถือ dynamic light ถือไฟก็สว่างแล้วครับ
<laughs>
ฟอสซิลสยิวกิ้ว ไหนลองอยากได้ลองที่ขุดหินขุดโอเคเชื่อละ
ลองแล้วไง
ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานของม็อบอยู่บนนี้ รู้สึกจะเยอะมากผมสัมผัสได้ พี่ป๋องครับพี่ป๋องช่วยส่งคนมารับผมทีครับ
ผมไม่ไหวแล้วครับ
ผมไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> โอ้โหขุดตั้งนานฟอสซิลได้มา8อันก็ถือว่าคุ้มอยู่
ได้13อันว่ะเพื่อน
จากเป็นกอง ใช่ป่ะกองกว่า มั้งนะ
บางอันแม่งก็ขุดได้บางอันแม่งก็ขุดไม่ได้เฮียมาก
คลิปนี้อาจจะลงวันจันทร์
ฮะ วันจันทร์เดือน 12 น้ำตะลองเต็มตะหนิงตะหนิง
เพราะว่าวันอาทิตย์อาจจะไปเรียนวิเศษนะฮะ ตอนนี้
เฮียมาก ตะหนิง ข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะ
นะทางขุดแร่ไดมอนด์
สวัสดี
ทำห้องไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำทางแยกไป
In your head
ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ อะไรวะค้าง โอเค จะหิวตายแล้ว
โอ้ยตก ใครมาขุดเฮียอะไรตรงนี้วะเนี่ย ทำไมเวอร์ชั่นใหม่เดี๋ยวนี้มันหิวแล้วมันไม่เลือดไม่ลดหรอ อาหารมาหมดแล้วเลือดมันไม่ลดเฮ้ยผมว่าผมทนไปทำมาผมจะตายแล้วว่ะ
นะขึ้นไปหาเห็ด เห็ดชื้อหนม
เห็ดหิวอ้อ โอ้
อุ้ยกระจายเลย
<laughs> ไม่ต้องเก็บนะไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
เก็บไม่ใช่เว้ยคือมึงโดดลงมา กูอยู่ตรงนั้นพอดีอะกำลังขึ้นบันไดมาขั้นสุดท้ายอะเต็มตัวเลยอะของมึงอะ
หันไปเห็นหน้านายละ
ของมึงเต็มตัวเลยอะอะไรมั่งวะเนี่ย
ขี้ ไม่ออกเลยอ่ะ
ของคืนไปเลย
อันนี้พูดตามตรงนี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะฮะคือ
ไม่รู้อะแยกรัวๆไม่รู้อะไรของเองอะไรของเราอะ
เอามาเหอะ
เอาคนละครึ่งแล้วกันนะ
ได้หมดเฮ้ย13อันของผมอ่ะฟอสซิลอ่ะ
อะไรกระดูกเหรอ13ใช่ไหมโอเค
ฟอสซิลสยิวกิ้วอ่ะ
เท่าไหร่ละ ครบยังอีกอันหนึ่ง
ไหนวะ ทิ้งไว้ไหนเนี่ย
ครบปะ
เฮ้ยมาแค่3อันเนี่ยนะครบ
เอ้า
อ๋อนี่อยู่ข้างหลัง เ ฮ้ย 14
What the fucking god
โอเคโอเคโอเค
เกินมาหนึ่งเอาคืนกูมาด้วย
โอ้โหโคตรโคตรกินเลือดกินเนื้อเอ้ามาเอาดิ
แม่งโคตรมึนเลยฟอสซิลเดี๋ยวจะแยกไดโนเสาร์กันนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมลบความตายก่อน
แต่สุดท้ายก็ต้อง
มัน
ทำพัก
waypoint last date
กูโคตรหากูกำลังเดินออกมาอย่างเงี้ย
delete ไป <laughs>
โอ้ย โดดแปะ
Last day ต้อง delete นะครับ ไม่คือจะตัดเอ้ยจะต่อยเอ้ยจะตีไอ้แกะไงแล้วมันหล่นไงมันพลาดไงเพื่อน
แล้วมึงกระโดด คอลงมา กระโดดมาทีเดียวไม่หายหมดเลย ของกระจายเต็มตัวเลยสัตว์
ไม่ได้กระโดดคือกำลังจะตีแล้วมันตีแล้วไอ้แกะมันหลบแล้วเราก็จะเดินตามแกะแล้วเราลืมไปว่าเราอยู่บนไดแล้วมันก็ร่วงลงมาตายห่า
ของกระจายแบบเด้งแบบโคตร
หันไม่เห็นหน้าโม่งพอดีเลยเมื่อกี้ เฮ้ยพอก่อนไปเจอกัน part 3ดีกว่าปะ
โอเคปะบายสวัสดีครับ
เห็นปะ โอเคไปเจอกัน part 3นะสวัสดีครับ